ออกสตาร์ทมาแล้วครับ
เจ้าภาพ
เนตรสะพานนนท์ครับ
พระป่าตั้งเลยครับ
เจอกับหนึ่งโชคทวีคิงวินนอน หนึ่งโชคทวีคิงวินนอนในคันสีดำนะครับ
ที่สี่ครับ
หมูอมรเทพหนึ่งโชคทวีคิงวินนอน
สนุกสนานกันอยู่ในสนามนะครับไล่
เกะกะทำไมอ่ะ
ของวัดเราด้วยนะกองกลางของวัด
สนามที่ 3 พี่
หนึ่งโชคทวีครับ
เดินนำรถเข้าสู่เส้นชัยนะครับ หมายเลข 65
เมื่อคืนนอนใครวะหนึ่ง ไอ้หนึ่งเมื่อคืนนอนใคร
และหมายเลข17ครับ
หนึ่งโชคทวีคันสีดำนะครับ เจ้าพ่อรถแดกครับสายแดกสายความเร็วตอนนี้มาวิ่งออฟโรดถือว่าทำได้ดีเลย สำหรับหนึ่งโชคทวี นะครับ เวลาเปลี่ยนเวลากับสติ๊กเกอร์ครับสำหรับหนึ่งโชคทวีคันสีดำ หมูอมรเทพครับสอสมุย คิงวินนอน เอาแล้วรอบนี้เสียอมรเทพขับเองครับ โดยการ control งานโดยหนึ่งโชคทวี เนตรสะพานนนท์คันสีฟ้าก็ไปเหมือนกันครับ เนตรสะพานนนท์ครับสายคลอง
ของชำร่วย ถวายพระคุณเจ้าก่อน
เจ้าแท็กเตอร์ครับ
ของชำร่วย
เจ้าแท็กเตอร์ขับเองครับรอบนี้ลูกชายของพี่เนตรสะพานนนท์
นะครับก็ การแข่งขันนะครับเมื่อลง
ก็
สนามนะครับก็
รวบรวมกันได้ทั้งหมดครับ
ใช้เวลานะครับ
ถวายพระเจ้าวาดเลยครับ
ไปแล้วครับ หมูอมรเทพครับ หมูอมรเทพ
สนามนะครับ
โชคทวี
นะครับ ในการ
ไอ้หมูบินครับ
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
คันสีดำวันนี้
นะครับที่
ดูแลรถเลยโดยทีมงานของหนึ่งโชคทวี
นะครับตรงนี้นะครับเรายังติดตามกันอยู่นะครับ
แต่คนขับนี่เจ้าของรถครับหมูอมรเทพเอาวินไม่ออกเว้ย
ก็ อยู่ในส่วนของหมายเลข
เอาวินไม่คลายเว้ย
คู่ที่ 4
คลายวินช่วยเว้ยต้องคลายวินช่วยแล้วเว้ย
15 สิงป่าพบกับหมายเลข17
เอาแล้วตกน้ำอีกกูจะไม่เปิดซะหน่อย
อาจารย์เจ้าภาพขอชำร่วยจ้า
แม่
ทีมงานยกมือครับกรรมการครับทีมงานยกมือนะครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ไปแล้วครับเจ้าแท็กเตอร์ครับ
ประชุม เอาน้ำให้ลุงหน่อย
ประชุม
เอาน้ำมาให้ลุงหน่อย
มาดูเนตรสะพานนนท์สายคลองครับสวัสดีพี่แหลมสายคลองด้วย
เบียร์ เราโอเคแล้วเรากากบาทแล้ว
อ๋อ พี่เนตรสั่งให้ไวๆหน่อย เป็นไงหมูอมรเทพวินเป็นไรติดขัดอะไรหรือเปล่า
เอาโอเคนะครับเดี๋ยวเรา
หมูอมรเทพครับดึงวินไม่ออกครับ
เอาไปโชว์ครับชื่อไทย พี่ชิน
แม่ประกอบมาเลยจ้า
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวให้คนเอารถไปลาก
ที่ ขึ้น
สวัสดิ์
ประธานครับ
ลงไปแล้วครับ
ประกอบพร้อมทั้งญาติญาติ
เฮ้ยพี่เนต
คนที่เคารพนับถือตาม
รถเร่งไม่ขึ้น
ชินไปวิ่งเล่นที่ไหนครับพี่ชิน
ยอดแห่งความ 200,000 บาท
พี่ชินเจอที่สนามตกนะครับพี่ชิน
แม่ประกอบเปิดก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บเดินหาคนขับเดี๋ยวไปลากให้
ใครอยู่ใกล้พี่ชินหรือว่าได้ยิน
เอ๊ะ
เดินไม่สะดวกหรือเปล่า
เสียงนี้แล้ว
เอารถไปลากเลยนะ
ช่วยส่งต่อนะครับ
รถจี๊ปอะเอาไปลากเลย
ช่วยดูเลข ด้วยครับ
สาธุ กรรมการ มารับเงิน200,000ไปเข้าไป
เอ๊ะขับรถจี๊ปลากครับ
เป็นขั้นตอนนะครับใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวไปพระป่าต่อเลยครับพระป่าเสร็จถวายอาหารเลย
ไอ้ลุงชินเฝ้าเอ็กไว้
ป่าเลยจ้าถึงคิวพระ
เดี๋ยวหาคนขับเอง
ยกมาตั้งข้างบนเลยจ้า
โอ้ลุงชินจะไปลากรถอีกจะปล่อยรถก็จะไปลากรถก็ไป
จะพิจารณาครับพระป่า
ออฟโรดเพื่อการกุศลทุกๆครั้งทุกๆปีนะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้นะครับ เป็นไปเพื่อการกุศลโดยแท้จริงครับ
เอายังไงครับวิ่งด้วยกันทั้งคู่ครับ
คุณก็มากันนะครับที่สนามแห่งนี้นะครับสนาม8เซียนซ่อมกันบาน นะครับกับ
เหลือ7 นาที
พระเดชพระคุณ นะครับ
เดี๋ยวถวายก่อนแล้วเอาไปนับครับถวายก่อน
พระครูกิติสาโรนะครับ
ไหลคอเหลือ 7 นาทีนะครับ
แล้วก็ส่งมอบโต๊ะกรรมการ
เจ้าอาวาสวัด ท่านางเริงนะครับที่ท่านได้เอื้อเฟื้อสถานที่ทุกๆปีด้วยดีตลอดมานะครับท่านยอมให้ปรับพื้นที่ปรับสนามนะครับและหลังจากที่เราแข่งขันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะปรับพื้นที่ให้เป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นอย่างนี้ทุกๆปีนะครับก็เป็นที่น่า
ท่านรับ ที่หลังครับ
หมายเลข20หมายเลข32เตรียมตัวนะครับ
และ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับที่มีนะครับทีมนักแข่งนะครับเดินทางกันมาจากไกลๆนะครับจากเหนือจากใต้จากตะวันออกตะวันตกมาทั่วประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับที่
20 ปั้นตะบันแหลกครับเตรียมตัว 32หมูหวานช็อปของดีเมืองนนท์
ช่วยกันไว้เยอะนะครับเวลาที่คุณไปงานครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เต่าพิมพ์เชียงกงครับเสียธงเตรียมตัว
กรุณา
อาธงลูกพ่อ
นะครับในส่วนของออฟโรดนะครับวันนี้นะครับออฟโรดเพื่อการกุศลนะครับเป็นไปด้วย
ไอ้ปั้นเพชรบุรีเตรียมตัวครับ ปั้นตะบันแหลก
การกุศลโดยแท้จริงเลยทีเดียวนะครับเราสนุกสนานครับเราไม่คิดอะไรมากไม่ซีเรียสนะครับในช่วงนี้เพื่อการ
แหลกสะบั้น หมูหวานช็อปของดีเมืองนนท์อาธง เตรียมตัวด้วย32
ครับ ยังพร้อมยัง
เฮ้ยไปฉีดทำไม ไม่เอา ฉีดเข้าไปในรถดิฉีดเข้าไปในรถฉีดไปให้ ไอ้หมูอ่ะหมูหวานอ่ะ
พร้อมยังจ๊ะ ต่อจากนี้ไปตั้งใจถวายพระป่าห่างกฐินเลยนะจ๊ะ
ปัญหาเรื่องวินแล้วครับตอนนี้
ตั้งนะโมพร้อมกันเลยจ้ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ไม่หนึ่งนี่คือพี่ชาววัดเสวตนะครับเจอกับลังไลออฟโรด 29 ครับ
คนสั่งการ โอ้โห เราชนะแล้วลูก เอามาดูครับมีหมูอมรเทพสอสมุยนินวินอนครับ
เอาคู่ต่อไปครับ พอการยาง54ครับพอการยางเจอกับ29เอาละครับคู่ต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสีย
แล้วก็มาดูเจ้าเตอร์ครับ ลูกชายของพี่เนตรสะพานนนท์สายคลองออฟรถ เตอเลยเตอไม่ต้องเบรกเตอไปเลยเตอเจ้าของธุรกิจ ฟาร์มหมูที่ใหญ่ที่สุดของนครปฐม เทป ได้เทปเลยเทปโอ้โห มันเทปได้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอ
อาจารย์ต้นครับเอาแต่รถไม่เอาฝุ่นนะแม่
เอามาดูเตอร์ครับเตอร์ มาแล้วครับ อมรเทพครับ
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับคู่นี้นะครับไล่หมดไล่ดิ ไม่มีใครยอมใครไว้ไม่มีใครยอมใครไว้ดูว่าจะหนีรอดปลอดภัยหรือว่าจะตามสำเร็จหรือไม่ในวันนี้
โอ้โห
ชนะไปเสียงสมบัติไปเสียงสมบัติวัดฐานอับร้อนดู
มา
ว่าจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
ไอ้หนึ่งครับปลอดภัย มึงอีกแล้วไอ้หนึ่งมึงอีกแล้ว
ฝีมือแล้วของทั้งคู่ประเทศไทยครับ
ไอ้หนึ่งมึงอีกแล้วไอ้หนึ่ง โอ้โห อย่างเนี้ย เนี่ยแบบนี้ผมไม่เคยตกใจเลยเพราะว่าลูกพี่ผมเคยทำให้หนึ่งที่นู่น พี่ผมเคยทำให้หนึ่งที่
300 คำสองพัน
องครักษ์
ในขนาดใส่หมวกกันน็อกหัวยังแตก ไม่ใช่แล้ว สุดยอดครับคู่นี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย คุ้มค่าทุกนาทีเลยทีเดียวคู่ต่อไปเป็นใคร23 กบ
โอ้โห
25 13โอ้ประทูการแข่งขันที่คือบอกที่จะเป็นสามในรอบสลับลงสลับไหลอยู่ที่ว่าจะไล่หมดไล่หมดไล่นี่จะมีรอดปลอดภัยหรือไม่เรามาดูกันในคู่ที่8ในรอบสลับไหล โอ้โห มาแล้วกบกระโดดมาแล้วครับกบกระโดดบ่อนี้ไม่มีแล้วขอบคุณนะครับต่อมาที่